ใส่ไว้ค่ะ เอาออกจาก อืม อันนี้คือดินที่เรา เป็นปุ๋ย สะสมไว้แล้วค่ะเลยโอ้ย เดี๋ยว มาขยายไว้ก่อน เอาเส้กระถางไว้ก่อนค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นสิอันนั้นจะใหญ่ไปมันจะ ดีดี อันนี้ก็คือมะกรูด พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะฮอลแลนด์นี่คือต้องกินสุกนะคะ อ่าเขาจะเนื้อไม่ได้ตั้งใจจะทำค่ะเพราะว่า อันกำลังตัดแต่งกิ่งต้นไม้อยู่บนนี้โอ้ แต่งกิ่งกระหลวม ก็เลยเห็นเพิ่น กระถางมะละกอ ไปกับ เพาะ อัน หมักฮุงค่ะหมักฮุงพันธุ์ฮอลแลนด์ ชื่อพันธุ์เพิ่นเนาะค่ะฮอลแลนด์แล้วก็ พวกไอ เอาไว้ในร่มก่อน เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมามาไหมค่ะบัวไปเอาบ่แม่นบัว กระถางไปเอากระถางมาไหม กระถางที่ออกมาที่แรกมันหน่อยค่ะ มันหน่อยมันบ่ เอาปลูกต้นนั้นต้นนี้แล้วก็มารีไซเคิลปลูก เอามาเพาะบักฮุงก่อนค่ะบักฮุงมันเกิดแล้วเนาะ พ่อก็จะ มาเอาดินซาสิ เหมาะ แต่ถ้ารุ่นเนี่ยจะเหมาะค่ะรุ่นเนี่ยก็แข็งดี จะกินสุก ว่าเป็นพันธุ์ต่ำค่ะ พันธุ์กินสุก ว่าเป็นปลูก ขยาย วันนี้ก็มีแดดนิดนึงค่ะ ก็เลยอันนี้คือกันอีกสองสามทาง ขับรถจากบ้าน มาไหมค่ะบัวไปเอาบ่แม่นบัว กระถางไปเอากระถางมาไหม กระถางที่ออกมาที่แรกมันหน่อยค่ะ มันหน่อยมันบ่ มันจะเรียกอะไรค่ะ รีบจักหน่อยรีบจักหน่อย เอาปลูกต้นนั้นต้นนี้แล้วก็มารีไซเคิลปลูก เอามาเพาะบักฮุงก่อนค่ะบักฮุงมันเกิดแล้วเนาะ เขาก็จะ มาเอาดินใส่เร็ว ให้เรา ดินจะอุดมค่ะดินดำ รีบจักหน่อยรีบจักหน่อย ที่เราจะอนุบาลนะคะ ที่เขาจะอนุบาล อ่า กระถาง เร็ว ให้เรา ดินจะอุดมค่ะดินดำ เอาไว้ในร่มก่อน เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาใส่ถุงมือก่อน นะคะเฝ้าเฝ้าเฝ้า กันอีกสองสามทาง ขับรถจากบ้าน มันจะขยายบ่ได้ อยากได้อีกก่อนอยากได้ มาถึงทุ่งนานี่ยี่สิบนาทีค่ะ ไหม ได้ลายได้ลายค่ะ เดี๋ยวรดน้ำบัดนี้ เกษตรกรจำเป็นเกษตรกรเห็ดเพราะว่ามัก ทำเพราะชอบ งานเกษตรแล้วก็ว่าจะกลับบ้านเลยค่ะจะกลับ บ้านไม่เรื่องละ ต้องรีบจักหน่อย เอาพวกนี้ออกมา อันนี้ก็ต้นยังบุแล้วนี่ บางทีจะเรียกอะไรค่ะ โอ้ได้หลายต้นนี้ก็มีค่ะสิ เหมาะ แต่ถ้ารุ่นเนี่ยจะเหมาะค่ะรุ่นเนี่ยอยากได้อยากได้ค่ะไปขอเขาเจ้ามา เขาเจ้าให้มาแล้วก็เลย คือ ถางกระถาง มื้อนี้ก็ เพาะได้นิดนึงแล้วค่ะเดี๋ยว จะว่ากันอีกทีนึงเนาะค่ะสำหรับนี้ค่ะ งานเกษตรก็ เอาไว้ในร่มก่อน เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมา เกษตรกรจำเป็นเกษตรกรเห็ดเพราะว่ามา ทำเพราะชอบปนกันไปเนาะ คือจะเอาออกแดดได้เดี๋ยวคุณจะเหี่ยวเขาต้องเอาแถวนี้ อนุบาลใต้ต้นไม้ วันนี้ก็ เพาะได้นิดนึงแล้วค่ะเดี๋ยว จะว่ากันอีกทีนึงเนาะค่ะสำหรับนี้ก็ หมักให้อย่างนะขมๆเลยไหม หมักมะละค่ะมะละ ก็เลยจะมา ปลูกค่ะปลูกร่องกระถางหน่อย ซื้อได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ยัง นี่ค่ะ รีบจักหน่อยรีบจักหน่อย เพราะว่าจะกลับบ้านเลยค่ะจะกลับ บ้านไม่เมื่อละ ต้องรีบจักหน่อย เอาพวกนี้ออกมา อันนี้ก็ต้นยังบุแล้วนี่ ที่เราจะอนุบาลนะคะ ที่เขาจะอนุบาล อ่า กระถางค่ะสิ เหมาะ แต่ถ้ารุ่นเนี่ยจะเหมาะค่ะรุ่นเนี่ย รุ่นนี้ซื้อมาเยอะ นี่ค่ะรุ่นเนี้ย โอเค เกษตรกรจำเป็นเกษตรกรเห็ดเพราะว่ามา ทำเพราะชอบ รีบจักหน่อยรีบจักหน่อย รีบจักหน่อยรีบจักหน่อย ก็เลยโอ้ย เดี๋ยว มาขยายไว้ก่อน เอาเส้กระถางไว้ก่อนค่ะเพราะว่า เดี๋ยวมันสีอันนั้นจะใหญ่ไปมันจะ โอ้ได้หลายต้นนี้ก็มี เอาไว้ในร่มก่อน เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมา ซื้อได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ยัง นี่ค่ะ เมื่อมันปลูก ขยาย วันนี้ก็มีแดดนิดนึงค่ะ ก็เลยอันนี้คือ ที่เราจะอนุบาลนะคะ ที่เขาจะอนุบาล อ่า กระถาง